สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
อัดกันยาวๆนะจ๊ะวันนี้เสื้อเดิมชุดเดิม blocking เดิมไม่เปลี่ยนแปลง <laughs> ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ปากฮี Channel จ้า channel ที่จะพาทุกคนไปปากฮีกับทุกๆเรื่องที่เราอยากปากฮีด้วยนะจ้าวันนี้เหลือ3คนนะครับเหมือนเดิมจ้าแต่ว่าเหลือ3ก็ไม่เพลี่ยงพล้ำแน่นอนเพราะว่าเราวันนี้มี special project เป็น special EP อีกแล้วทุกคนอันนี้ก็จะเอา trailer
ใช่
มาให้ทุกคนดู อันนี้เป็น
ก็มีเรื่องใหม่ๆมาเยอะ
Official Trailer ด้วย อันนี้เป็น Official Trailer ด้วย แล้วก็ดูดีดูงาม
อืม
แต่ว่าก่อนจะไปดู Official Trailer ที่เรากำลังจะนำเสนอนั้น ต้องกราบขอบคุณทุกคนจริงๆนะจ๊ะให้การสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรง การกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์รวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อรู้ก่อนต่างๆนานารวมถึงการพูดชื่อเราในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel Twitter IG Facebook แล้วก็
Instagram
Instagram จ้าอุยตายแล้วกว่าจะลืม <laughs> แล้วก็ทุกคนและอีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมนะครับนั่นก็คือการซื้อของ Shopee ผ่านลิงก์ของ PakheChannel ในทุกช่องทางเช่นกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างด้วยมีอีกหนึ่งช่องทางเหมือนกันนั่นคือการซื้อของจาก รีพายช็อปจ้า ซึ่งวันนี้นะครับรีพายช็อปของเราก็จะมี น้ำผึ้งป่าเดือน5นะครับมานำเสนอให้กับทุกคนนะครับน้ำผึ้งป่าเดือน5คุณสรรพคุณเลิศดีเพราะเป็นน้ำผึ้งที่ดีที่สุดในระหว่างปีที่มันจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็บรรจุภัณฑ์จะเป็นขวดพลาสติกอ่อนด้วยเลิศ
อืม ใช่ใช่
ราคาเท่าไหร่พี่ป๊อป
290มั้งจำไม่ได้
<laughs> พี่ป๊อปจำราคาไม่ได้ว่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไงยังไงเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้
270 หรือเปล่าประมาณนี้แหละเออเดี๋ยวไปถามแม่ค้าเขาเองแล้วกัน
เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะเข้าไปถามได้เลยใน LINE แอดนะครับของ Reply Shop นะครับ Reply มาจาก Reply 1977แหละนางคงอยากได้จริงๆอ่ะชอบคงคลั่งไคล้ซีรีส์เกาหลีอ่ะใดๆก็ตามแต่นอกจากพวกนั้นนะครับซึ่งวันนี้อย่างที่พี่บอกไปแล้วเนอะว่าเราจะมีโปรเจกต์พิเศษแต่ก่อนที่จะบอกว่ามีโปรเจกต์พิเศษตัววันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวพิเศษมาบอกก่อนว่าเฮ้ยจำได้ไหม
อ่าใช่ใช่
ถ้าสมมุติว่า ใครเป็นแฟนช่องมาสักระยะหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีแบบการลง Twitter ลงนั่นนี่นู่นว่าเลยคอมเมนต์ว่าเอ้ยนิยายน่าอ่านเรื่องนี้น่าอ่านจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วในที่สุดคือลูกบ้านก็ไปแท็ก นักเขียนมานึกออกปะ
อ่า <laughs> นักก็น่ารัก น้องยุยน้องยุย
น่า รักมากก็ไปแท็กนักไปหานักเขียนมาแล้ว เราได้คิวสัมภาษณ์นักเขียนแล้วนะจ๊ะ
ใช่ เขาบอกว่าเขากำลังจะรวมเล่มก็เลยเดี๋ยวขอลองรอให้รวมเล่มเสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยว
แต่ว่าจะเป็นวัน
เออ
แน่นอนว่าเราได้สัมภาษณ์แน่นอนนะครับกับพรางนี่ Two Worlds นะครับลองเข้าไปดูนะว่าเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวจะขึ้นดูให้ว่าแบบว่านิยายตัวนี้มันเป็นยังไงนะจ๊ะ
เขียนน้องพลางแล้ว พลายจะมาไหม
<laughs> อันนั้นก็ต้อง
ใครจะไม่พลาด
พรายจะไม่พลาด เพราะว่าอุ้ยจริงๆนะคือพวกเราก็โชคดีเนาะที่แบบว่าได้แบบว่ามี มีโอกาสได้พูดคุยกับน้องเนอะแล้วน้องน่ารักกับพวกเรามากเพราะฉะนั้นก็คือบอกว่า ดีใจด้วยนะครับทุกคนที่พวกเราจะได้คุยกันกับ นักเขียนเนาะเจ้าของต้นตำรับของ Two Worlds นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดอยากให้ทุกคน พิมพ์คำถามทิ้งไว้คิดคำถามทิ้งไว้เดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกทีหนึ่งว่าเราได้คิวสัมภาษณ์กันเมื่อไหร่แบบไหนยังไงแบบเป็นจริงเป็นจังเนาะเรามา confirm คิวกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้ถึงเวลาที่ PakheChannel จะพาทุกคนไป Reaction นะครับกับ Official Trailer ลองจิจูดที่180องศาลากผ่านเราชื่อเท่มา
เนาะ เราต้องลากผ่านเราด้วยนะ180องศาก็ อย่างนี้เลยเนาะ
ไม่ใช่จ้ะอันนั้นคือเส้นละติจูดจ้ะถ้าเส้นละแวงคือนี่เส้นตั้ง
ลองจิจูด
เส้นแวง
ส่วน
ลองจิจูด
ฉันแบง
ลองจิจูดก็คือจากขั้วโลกเหนือมาขั้วโลกใต้ซึ่งมันจะเป็นเส้นที่บอกเวลา
อืม
เออ
ซึ่งถ้าสมมติว่าเราก็จะแบบกรีนิชไงเมืองกรีนิชที่ประเทศอังกฤษอะไรเงี้ยก็เป็นเส้นลองจิจูดที่0
เมืองกรีนิช ประเทศอังกฤษ
องศาจำได้ไหมจำได้ไหม
ไม่จำไม่ได้หรอกพี่บอล
โอ้ยตายแล้วแรง อ่ะใครจำแบบพวกแบบว่าวิทยาศาสตร์กายภาพแบบพวกนี้ไม่ได้หรือแม้กระทั่งแบบว่า
พี่ปอน
อารมณ์แบบนี้เราไปดูหรือแบบ
พี่ปอนเรียนภูมิศาสตร์มา
ใช่ภูมิศาสตร์ไงก็นึกออกไหมก็ต้องแบบใช้ชั้นพอมีความรู้เขาเรียกว่าแวงเส้นแวงลองจีจูดเขาเรียกว่าแวง <laughs> แล้วจีจูดเขาเรียกรุ้งรุ้งรุ้ง เอาล่ะทุกคนถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะพาทุกคนไปดู
อืม
Official Trailer ไปไหม
อ่ะ อืมสวยพี่แหม่มเนี่ย ผู้ชายเมื่อกี้ใครอ่ะ
นี่ไงเจ้าแวง
น้องปอนนาดาว
อาอินที่ตัวเองอยากเจอ
โตทันกันกับพี่สาวน้องชาย
เขาไม่เรียกฉันว่าแม่ด้วยซ้ำนะ
ไนกี้
เรียกเขากับตัวเอง
แวงเขาอยากเจอเธอมานานแล้ว
ถ่ายสวยจังเลยอ่ะชอบสีอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากพูดถึงเธอนะ ฉันไม่อยากพูดถึงพี่สยามมากกว่า แวงเขารักพ่อเขามาก มากกว่ารักฉันด้วยซ้ำเราก็อาจจะเป็นคนที่หิวความรักมั้ง และไอ้ที่กินกินเข้าไปเนี่ย มันก็ดันไม่ใช่ความรัก
แวงเนี่ยนะเป็นพวกกบฏสังคม
คืออะไรอ่ะ
กบฏคือใครก็ตามที่มีความเห็นแตกต่างจากคุณศศิวิมล
กบฏคือใครก็ตามที่มีความเห็นแตกต่างจากคุณศศิวิมล ครอบครัวก็เป็นการเมือง
คุณศศิวิมลคือรัฐบาลแน่นอน
แล้วผมก็คือฝ่ายค้าน
แล้วคิดว่าอย่างอา น่าจะเป็นใคร
ภาวนาอย่าให้เป็นสวก็แล้วกันฮะ
แบงมีเพื่อนสนิทไหม
ที่โรงเรียนประจำ เขาบอบบางทั้งร่างกายและจิตใจ ผมก็เลยเอื้อเฟื้อความเป็นมิตรให้กับเขา แต่ผมก็ดีใจ ที่ได้ทำให้คนคนหนึ่งอยู่ในโลกที่มีแต่อคติและยังไม่อ้างว้างเกินไป
ฉันกับพี่สยาม ไม่มีใครสมหวัง
ฉันหย่ากับพี่สยาม เขาก็มาหาลูกไม่ได้ขาด จนพี่สยามรถคว่ำฉันสงสารลูกเหลือเกิน
พี่สยามพ่อของแวง คือไอดอลของอา เสียงของพี่สยาม พี่ไม่มีวันทิ้งน้อง แต่อา กลับทิ้งเขาเอง
ผม ก็จะไม่มีวันทิ้งอาอีก แล้วคืนนี้ผมนอนด้วยคนนะครับ
ตามสบายเลย
สุดขอบฟ้าที่ว่างเปล่าขีดเส้นไว้เป็นที่ของเราเธอจะมาด้วยไหม
เขารักอาอิน
อินทวุฒิเธอกล้าที่จะตอบความจริงกับฉันหรือเปล่าเรื่องที่แหวงเขาบอกว่าเขารักเธอไง เธอรักเขาอย่างที่เขารักเธอหรือเปล่า เขาจะกลับกรุงเทพพรุ่งนี้
เขาไม่กลับ ตราบใดที่เราไม่เผชิญหน้ากับปัญหาไม่แก้ปัญหาด้วยการเอาความจริงมาพูดกันอย่างตรงไปตรงมา
ฉันไม่สนใจความจริงอะไรทั้งนั้นนะฉันมีแต่ชีวิตจริงที่อยู่มาได้แล้วก็ต้องอยู่ต่อไปให้ได้
อยู่ได้หนีความจริงที่หนีเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้นไงล่ะ
เมื่อฉันลากเส้นแบ่งมัน ให้เส้นนั้นโอบล้อมเราโอบกอดเธอและฉันโอบกอดเธอและฉันตลอดไป แต่ถ้าฉันลากเส้นแบ่งมัน และเส้นนั้นกำลังแยกเราแบ่งให้เธอและฉันให้เธอและฉันยิ่งห่างไกล
ทำไมเราต้องรอให้เวลาผ่านไปแล้วเราถึงเลือกมีชีวิตเป็นของตัวเองได้ ทำไมถึงไม่ใช่ตอนนี้เดี๋ยวนี้ก่อนที่มันจะสาย
อืม
ดูเสร็จแล้วเงียบอึ้งว่ะ <laughs> ชอบ I love energy การดูเสร็จแล้วแบบว่า
อืม
ดูเสร็จแล้วแบบขอสละตะแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ดูอะไรไปขอประมวลผลแป๊บหนึ่งช่วงนี้ช้า สยามคือพ่อ
ใช่
คุณอาคนนี้คือแฟนพ่อ
ไม่ได้เป็นแฟนพ่อเป็นรุ่นน้องที่เคยปลื้มพ่อ
ใช่ ไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆเนาะ
ไม่ใช่พี่น้องเป็นรุ่นน้องที่เคยปลื้มพ่อ
<laughs> อย่าคง
<laughs> พล็อตเรื่องแค่พล็อตเรื่องก็เท่มากแล้วนะ ข้ามรุ่นนะ แล้วเป็นข้ามรุ่นแบบ เหมือนเป็นกิ๊กเก่าของพ่ออะ
อืม
ไม่ใช่อะสิ
เออ เออแบบ
มันผมว่า
แล้วลูก
ก่อนเมื่อกี้นี่คือเขาไม่ได้พูดประโยคไหนใช่ไหมว่าเขาเป็นแฟนพ่อแต่เขาพูดแค่ว่าเป็นคนที่เขาแคร์
เป็นไอดอล
ที่สุด ไอดอล
พี่สยามคือไอดอลของอา เสียงของพี่สยามพี่จะไม่ทิ้งน้อง
คือเป็นหนังที่ มีความโรแมนติกเนาะ
สูง
แต่
มาก
มันอารมณ์แบบ จะรักต้องห้ามก็ไม่ใช่ จะรักซ้อนก็ไม่ใช่ แบบโอ๊ยมันดีมันหลาย layer อะ
หลาย layer หลาย layer มาก มีแบบมีการเมืองกบๆเบาๆมีเรื่องราวของแบบ ความเป็นจริง
ไม่น่าจะกลุ่มผมว่าน่าจะเยอะอยู่
อ่ะเหรอ อ่ะเหรอเหรอเหรอ
ไม่แต่ว่ามันแทรกในบทไง
ใช่ใช่
บทสวยมากนะบทสวย
บทดีจังเลยอ่ะ
บทดี
แล้วตัดต่อก็
ประเด็นคือฉาก
ตั้งแต่ชื่อบทละอ่ะเอ้ยไม่ใช่ในชื่อบทในชื่อเรื่องที่ปอนว่าสวยมากแล้วเมื่อกี้ภาพตอนจบชอบมาก
ดีนะ อืม
ชื่อเป็นเส้นตรง
ลูกแก้วลูกโลกใช่แล้วก็เป็นเส้นตรงเส้นแวงลงมา
แล้วก็เป็นคนนอนอยู่แล้วคือเส้นเนี้ยมันตัดผ่านจริงเออแบบเฮ้ยดีไซน์ดีมากดีไซน์ก็มา
ใช่ ใช่
เออ แล้วก็ถือลูกโลกใช่ไหมอืมอืมถือลูกแก้วถือลูกแก้ว
ลูกแก้วที่เป็นแบบกลมๆเหมือนลูกโลกอ่ะเพราะน่าจะเป็นลูกโลกแหละเพราะว่าในแบบว่าตอนจำได้ไหมตอนที่เปิดซีนออกมามันก็จะมีแบบเหมือนลูกโลกอยู่บนหัวนอนหรืออะไรสักอย่างบนกำแพงอ่ะ อันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง <coughs> สีของหนัง
อืม
สีแบบ อุ้ยอึมครึมตลอดนึกออกไหม
หน้าฝนหน้าฝนหน้าฝน
เออมันดูอึมครึมอ่ะ
มันแบบมันอารมณ์แบบเออสีฤดูฝนน่ะมันสีของฤดู
แล้ว
ใช่
ฝน
แล้วมันคือดูเหมือนแบบนึกออกไหมคือแบบสี่มุมเมืองเนี้ยคือไม่มีความเคลียร์ มันจะดูแบบว่าถูกแบบ นึกออกไหมคือแบบโฟกัสแค่แบบกลางภาพอะแล้วอีที่เหลือข้างๆคือแบบ
เสื้อผ้าก็คือคุมโทนเดียวกับ
โอ๊ย
อืม
ตัวละครสีเอ้ยเสียหมายถึงว่าตัว
เนาะ ไม่มีความฉูดฉาดไม่มีสีปี๊ดปาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ภาพ เขียวเทาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันเออให้อารมณ์เขียวเทาคือแม้แต่โทนสีของหนังเองอ่ะ ก็ให้อารมณ์แบบเขียวเข้ม คือถ้ามันเป็นเขียวแบบเขียวสยองมันก็จะเป็นหนังสยองแต่นี่มันเป็นเขียวเข้มที่มันแบบ เออพูดไม่ถูกมันเป็นอารมณ์ช้ำๆแต่ก็ฉ่ำๆเออมันอื้อหือ เออมันก็แบบคุมโทนดีแบบว่าเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะไอเห็นทั้งเฉดแบบเขียวอ่อนเขียวเข้ม บ้านก็แบบมีการแบบปูนเปลือยแล้วก็มีแบบเฟรมแบบสีเขียวนะเขียวเขียวแบบเขาเรียกเขียวอะไรเขียวไก่กาว่าอย่างเงี้ยเขียวแบบเข้มเข้มเลยอะ เขียวแบบ feel ยุโรปอะบ้านยุโรปอะมันจะเขียวอะเออแล้วข้างนอกก็ต้นไม้ก็เขียวอีกอะไรเงี้ยเออมันคุมโทนด้วยทั้งแบบ
อ่า
ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในเฟรมที่เราเห็นนะมันมีการแต้มเขียวไปเรื่อยๆซึ่งมันก็จะทำให้แบบมวลรวมของภาพที่เราเห็นมันได้อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งซึ่ง เราก็เห็นเรื่องนี้มันก็มีความรัก แบบมีอารมณ์แบบมีคำว่าอะไรนะแรงปรารถนาใช่ไหมที่เห็นเมื่อกี้ใน teaser เนาะใน trailer ไหม
ฮะ
ท้าทายของแรงปรารถนาอะไรประมาณเนี้ยที่มันแฟลชขึ้นมาแบบเป็นตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบ ดูแล้วก็ หัวก็ประมวลไปด้วยภาพมันก็เล่าเรื่องตัวหนังสือมันก็เรื่องบทก็ดีบทก็แบบ สะดุดคำว่าเอื้อเฟื้อ ผมก็เลยเอื้อเฟื้อมิตรภาพให้เขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเอ้ยมันเป็นบทที่ฟังแล้วมันจำอ่ะทำไมถึงเอื้อเฟื้อวะมิตรภาพก็แค่ก็เป็นเพื่อนกันเนาะ
อืม
ต้องเอื้อเฟื้อมิตรภาพให้คนคนหนึ่งมันอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นศัพท์ที่
ไม่มันไม่
แล้วก็มีเรื่องการเมือง มีการใช้ศัพท์พวกเนี้ยเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนเป็นการแสดงไงล่ะแสดงบุคลิกหรือ character ของตัว
ความเป็นกบฏของตัวละคร
น้องแวงอะในเรื่องอะว่าอาจจะเป็นคนใช้ภาษาแบบนี้ อาจจะเป็นคน อธิบายอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าดูเป็นคนเหมือนจะ introvert
เออแรงๆเลยแหละเป็นคน
นิดๆเออ
คือใน feel ป๊อปอะรู้สึกว่าคือน้องเด็กคนเนี้ยในเรื่องเนี้ยคือมีความกบฏในหัวใจสูง
อืม
ไม่งั้นไม่รักเพื่อนพ่อหรอก เอาว่าตรงๆถูกไหม แล้ว อีกคำหนึ่งที่แบบฟังแล้วแบบเฮ้ย อะไรนะตอนที่เอาเค้กมา
อือหือ
ขาดความรักแต่ไอสิ่งที่กินเข้าไปก็ไม่ใช่รักประมาณเนี้ย คือแบบบทมาแบบแต่ละอย่างแบบฟับฟับฟับเข้ามาแบบหัวประมวลไม่ทันเลยอะอะไรเนี้ย ซึ่งดีแล้วก็แบบเก็บ detail เล็กๆน้อยๆแบบทำให้รู้ว่าน้องอายุในเรื่องตัวละครอายุ20อย่างเงี้ยเพราะว่าเทียมมันเป็นเลข20ซึ่ง detail มา บทก็มีความแปลงในตัวบทเองก็มีความกบฏของมันเนื้อเรื่องมันก็มีความกบฏของมันซึ่งดีดี อยากดูเลยอะ
ส่วนตัวชอบอะไรแบบนี้นะชอบอะไรที่มันแบบโอเคมันชอบจริงๆชอบดู production เล็กๆอย่างนี้แหละที่มันมีตัวละครไม่เยอะอะแต่มัน ในตัวบทมันทำให้เราทำให้เรารู้จักตัวละครมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนแบบมันน่าจะมีจุด
เราอยู่
peak อะไรบางอย่างซึ่ง เป็นสิ่งที่เราน่าจะรอคอยแล้วก็มันน่าจะทำให้เรารู้สึกว่า complete กับเรื่องนี้ได้แต่ยังไม่รู้เดาๆไม่ถูกนะว่าจะจบแบบ happy ending หรือเปล่าเพราะว่าดูจากโทนหนังแล้วไม่น่า
ใช่เพราะว่ามันก็แบบเนาะ เส้นมันมากันทางนี้สามเส้นนี้มันไม่ประจบอะไรนะไม่บรรจบ
เส้นลองจิจูดมันไม่บรรจบกันถ้าเวลาไม่ตรงกันไง โดยปกติ
อืม
ถูกไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ในเมื่อคนสามคนมาอยู่รวมกันอาจจะบรรจบกันก็ได้ใครจะไปรู้ Who know <laughs> ในแบบช้ำๆ ไม่แต่เมื่อกี้ตอนที่เราพูดคำว่าปรารถนาขึ้นมานึกถึงอัลบั้มของพี่มิ้นท์มาริวัล
อุ้ยแรงมาก
ปรารถนาและอารมณ์
เอ้ย
เออมีความรู้สึกว่ามันส่งอารมณ์ถึงเราเนอะอารมณ์แบบอารมณ์ดิบๆอะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความดิบ
ใช่มันน่าจะเป็นบทละครบทซีรีส์เรื่องนึงที่น่าจะแบบ ค้นหาตัวละครหรือว่า สัญชาตญาณบางอย่างที่แบบเก็บซ่อนไว้ข้างในแล้วแบบมันจะรอวันระเบิดกันทั้งหมดทั้งสามคนอะไรเงี้ย
อืมอืม
ในแง่ของความสัมพันธ์ต่างๆอันนี้ถือว่าน่าสนใจนะมันเป็นเอาจิตวิทยามาวิเคราะห์ตัวละครด้วย แต่ก็เป็นละครที่น่าจะดูแล้วรู้สึกว่าน่าจะแบบ ได้อะไรบางอย่างหรือไม่ได้อะไรเยอะด้วยแหละในเรื่องความรัก ในเรื่องความคิดในแม้กระทั่งเรื่อง การสอดแทรกที่เราได้ยินเมื่อกี้เนาะในเรื่องการเมืองแล้วซึ่งเราก็เห็นแล้วว่า น่าจะมีไม่น้อยแหละคิดว่าแต่ว่าจะแยบคายแค่ไหนในการอยู่ในบท ถูกไหมเพราะว่าอย่าลืมว่ามันไม่ใช่ซีรีส์เรื่องการเมืองมันเป็นซีรีส์เรื่องความรัก
มันให้อารมณ์แบบดูแล้วตั้งคำถามตัวเองอะแน่เลย feel เนี้ยคือแบบ เรื่องมนุษย์อะเรื่องเล็กๆที่มันตัวละครน้อยๆแล้วบทมัน
ใช่ครับสัญชาตญาณดิบข้างในอะไรอย่างเงี้ย
ได้ ได้อะ เวลาละเมียดบทอะเออ แล้วพี่ตั้งคำ
อ่ะพี่ปอนว่ามาสิ <laughs>
ส่วนตัว ชอบอารมณ์แบบนี้ชอบความแตกต่างชอบที่ทำให้เรารู้สึกว่าลมหายใจที่แตกต่างอ่ะแต่มันมีคุณค่ากับหัวใจเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าการให้ค่าของเราต่างกัน เพราะฉะนั้นนะมันก็น่าจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่แค่ตัวละครเป็นตัวแบบนำเสนอสารเหล่านี้ออกมาเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็นการ repeat ให้กับหัวใจตัวเราเองว่าช่วงหนึ่งขณะใดเวลาหนึ่งมันเคยเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นหรือเปล่า แล้ว เรามองสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้ยังไงมองด้วยอะไร แล้วก็ในวัยขนาดไหนพี่เชื่อว่าเหล่านี้มันมีผลหมดเลยช่วงวัยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืม
มันให้ค่ากับทุกขณะจิตอะอันเนี้ย พอมันเป็นการให้ค่ากับทุกขณะจิตแล้วมันดูแล้วรู้สึกแบบหูตายแล้วมันดีจังมันดีในแง่ของแบบ จะบอกว่าไงดีอะเหมือนที่ออฟพูด production เล็กๆ พอตัวละครน้อยปุ๊บเราจะอยู่กับตัวละครนะ
อืม
ใช่
แล้วเราก็จะมีความผูกพันกับตัวละครค่อนข้างสูง แล้วประกอบกับการแสดงของตัวละครมันดูมีความซับซ้อนทำให้เราค้นหาแล้วก็สืบ
อืม
นึกออกไหมคือ dig down ลงไปหาตัวละครนั้นน่ะมันเป็นการวางบทแบบทำให้คนดูอ่ะเข้าไปหาตัวละครได้เองอ่ะ
อืมอืม
แล้วโดยที่แบบว่าไม่ใช่แค่แบบว่าดูแล้วเข้าใจแต่ว่ามันจะต้องเป็นคนดูกูไม่เข้าใจกูเลยต้องค้นกูเลยต้องขุดกูเลยต้องแบบพยายามเข้าไปหามึงอ่ะแล้วในที่สุดคือแบบว่า
อืม
ความรู้สึกเหล่านี้มันเกิดขึ้น พอมันเกิดขึ้นปุ๊บอ่ะ มันทำส่วนตัวพี่จะรู้สึกว่าตายห่าแล้วกูไม่รู้จะแบบกูจะเข้าข้างตัวละครตัวไหนดี เพราะตัวละครสามตัวมันคือแบบว่าสามเหลี่ยมเมอร์มิวด้ามากใครเข้ามาตรงกลางคือหายวับ เพราะว่ามันมีแบบอนุนึกออกมาคือมันมีอานุภาพของแต่ละตัวแล้วก็มีความแข็งแรงของแต่ละตัวได้อย่างแบบ ชัดเจนมากความเป็นรัฐบาลของแม่แม่มกับความเป็นกบฏของแวงอย่างเงี้ย
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วไหนจะอีกคนนึงที่แบบโอ้โห ปมน่ากลัวนะ เป็นกิ๊กกับพ่อในสมัยวัยหนุ่มอย่างเงี้ยแต่ก็แบบว่ามารักกับลูกในสมัยปัจจุบันโอ๊ย
น่ากลัวจะ อืม
ฉันงง
ใช่พอพี่ปานพูดประโยคนี้แล้วป๊อบนึกถึงไอ้นี่เลยอะ ถ้าเกิดไล่ลำดับอะไล่ลำดับ sequence ของเรื่องอะ นาอินใช่ไหมชื่ออะไรนะ
นายอินนายอิน
นาวิ นาอิน
อินออิน
อินอิน
นาอินใส่สีเขียวด้วยนะเออ <laughs> นาอินน่ะเหมือนกับปมใหญ่ของเขาคือการทิ้งสยามไปคือทิ้งพ่อ
อืม
เพราะว่าถึงบอกว่าจะเป็นไอดอลแล้วก็แบบผมจะไม่ไปไหนแต่ว่ามันมีฉากที่เราเห็นว่าแต่นาเป็นคนทิ้งเองแล้วเหมือนกันได้ second chance ที่เป็นลูกอ่ะแล้วมาพูดประโยคเดียวกับพ่ออ่ะหูช่างเขียนว่าเอ้ยมันมานั่งจอดทีละนิดทีละนิดเพิ่งเอามาผูกกันเนี่ยในขณะที่แม่อะ โดนอย่างเดียวกันจ้าสองรอบเช่นกันผู้ชายที่ตัวเองแต่งงานคือรักคนนี้ลูกที่ตัวเองตอนนี้เหลือลูกแล้วพ่อก็ไม่อยู่แล้วลูกคนเดียวผู้ชายที่รักมากก็ไปรักหมา
ทำไมที่แหม่มถึงกลับมาไง ก็ไม่รู้ไงเพราะอะไร
ก็น่าจะเป็นการเมาวอนของลูกไหมคือลูกเพราะมันมีฉากที่ลูกดูรูปอ่ะ
หรอ
มันเป็นรูปอดีตของพ่อแล้วก็มีแม่มีนาอินอยู่ในนั้นน่ะ
ก็เลย แล้วอาจจะมีนัยยะอะไร
ส่วนตัวพี่เชื่อว่าส่วนตัวพี่เชื่อว่า เขารู้
จะแก้ปมตัวเองไป
เขารู้กันว่าจริงๆแล้วว่าคือสองคนนั้นน่ะอาจจะรักกันแต่แม่เข้ามาเป็นคนที่สามที่แบบก็เป็นมิตรภาพระหว่างกันที่ดีแต่ว่า
อืม
คือแบบไม่รู้ว่าสาเหตุที่เขาต้องไปกับแม่เพราะอะไร แล้วคนที่ทิ้งก็คืออาอินถูกไหมอาอินเป็นคนทิ้งถูกไหม เพราะสงสารแม่หรือเปล่าสงสารในมิตรภาพระหว่างแม่กับเขาหรือเปล่าไม่รู้ว่าอาอินกับแม่เป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือเปล่าแล้วสนิทกันมากไง
อืม
เพราะยังไงก็คือพี่สยามคือรุ่นพี่ไงพี่สยามนึกออกปะ
อ๋อ เออก็เป็นไปได้แต่เมื่อกี้เนี้ยมีประโยคหนึ่งที่เนี่ยพอเริ่มพูดปุ๊บเริ่มค่อยๆไล่ไปทีละ ไดล็อกใช่ไหมมันมีประโยคหนึ่งที่คุณแม่พี่แหม่มเนี่ยนะ พูดว่า เธอรักเขารักแวงอะอย่างที่แวงรัก เธอหรือเปล่า
เธอหรือเปล่า
เนี่ยมันอาจจะเป็นการที่กลับย้อนกลับมาแก้ปมของตัวเองเหมือนกันที่ตอนครั้งสมัย
อืม
สยามกับอิน คือเธอรักเขาเหมือนอย่างที่เขารักเธอไหมอะไรเงี้ยเออมันก็ทับไปทับมานะเป็นไปได้เนอะนี่แบบโอ้โหเหมือนเขียนเรื่องแบบจบแล้วนะแน่นอน
อย่าง ที่พี่ปอนบอกเลยว่านี่ขนาดเราแค่สามคนนะยังจะอยากจะค้นเลยอ่ะ
เออ
จริง
อุ้ยน่าสนใจมากเรื่องนี้
เออ
และที่สำคัญที่สุดเธอฉันชอบซีนนี้มากซีนที่มันแบบว่าเขาจูบกันในตรงไม้ระแนงที่ระแนงปิดอ่ะ
อ่า
อ่านแล้วเนาะ
อี part ที่เป็นคุณหลานคือแบบว่าโล่งโปร่งเตียนมากนะแต่อี
อันนี้
part ที่เป็นคุณอาคือมีระแนงอยู่อ่ะนึกออกไหม
ดีดีดี
เออมีระแนงอยู่แล้วมันคือแบบครึ่งกลางมากแล้วเส้นแวงคือเส้นตั้งนี่แหละ
ใช่
เส้นตั้งนี่แหละ แล้วคืนนี้เส้นเนี้ยมันจะลากผ่านเราสองโอ้ตายแล้วมันเนี่ยคือ art direction มันแบบมันไม่ต้องออกอลังการเวอร์วังนะแต่แค่เนี้ยมันเห็นแล้วเนาะว่ามันมี
อืม
art direction ที่แบบชัดเจนมากแล้วก็แบบ impact มาก
จริงๆเพราะว่าเรื่องเนี้ยน่าจะ art direct คือภาพน่าจะสื่ออารมณ์และความหมายของเรื่องเยอะเพราะเราเห็นตลอดอย่างที่พี่ปอนบอกตอนแรกที่มันมีเฟรมแบบเห็นแค่เนี้ย แล้วกรอบดำหมดเลยแล้วถ้าดูจริงๆทั้งหมดที่เราดูมาเนี่ยมี frame in frame in frame เยอะมาก
คืออู้แต่ละคือ คาดหวังแล้วนะเอาพูดดีๆ
จริง
โดยรวมชอบบรรยากาศมากเลยนะบรรยากาศอย่างเงี้ยดี
จริง
ทีนี้ตอนนี้เหลือแค่ตรงนี้เลย
อึมครึม
เรื่องที่เป็นเรื่องของคนเล็กๆต้องมาวัดกันที่ acting
อืมต้องลองดูกันอีกทีหนึ่ง
น่ากลัว อันนี้น่ากลัว ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปปั่นเราจะแบบพยายามไปปั่นแบบว่าชักชวนชี้ชมให้ด็อกเตอร์แบบว่าทำ
<laughs>
reaction กับซีรีส์เรื่องนี้ เพราะว่าสามารถติดตามได้ทางช่องวันจ้าทุกคน
เออ
อืม
ถูก
5 ทุ่ม 15 ทุกวันอาทิตย์น่าจะใกล้มาแล้วพอขึ้นแบบนี้แล้วแต่เรายังไม่รู้วันไงว่ามันเริ่มวันไหนอ่ะ
ใช่ใช่
แต่มันขึ้นมาแล้ว โหขอบคุณมากนะครับขอบคุณ มิติอาร์ตมีเดียโปรดักชั่นมากๆแล้วก็ขอบคุณแบบช่องวันเนาะโอ้โหอันนี้ต้องขอบคุณจริงๆโอ้โหนี่เป็นแบบ
อืม
คอนเทนต์ที่
มันคอนเทนต์มันค่อนข้างหลากหลายแล้วนะอย่างเนี้ย มากมาย
แล้วก็น่าจับตามองด้วยเลยเพราะอย่างยิ่งเรื่องนี้เนาะเส้นลองจิจูดที่180องศาลากผ่านเราไม่มีที่มีที่ <laughs> เส้นลองจิจูดที่180องศาลากผ่านเรานะครับทุกคนตอนนี้ขอบคุณมาก
ไม่มีที่ไม่มีที่สำหรับเรา
ไม่มีที่สำหรับเราแต่มีที่สำหรับเขาอ่ะอ่ะ ขอบคุณจริงๆครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนแบบฝากติดตามกันด้วยไปดูกันต่อด้วยนะว่ามันจะเกิดอะไรยังไงขึ้นในเรื่องนี้แล้วก็พวกเราจะมาแบบ react หรือเปล่าเอาแบบ react มาเต็มๆไหมจะเต็มเรื่องหรือเปล่าฝากติดตามกันนะครับเพราะตอนนี้เรายังไม่มีเรื่องไหนที่เราทำ react เต็มเรื่องแล้วเนาะ
อืม
น่าสนใจหรือเปล่าแบบฝากติดตามกันด้วยนะครับแต่ว่าก่อนจะจากกันไปต้องขอบคุณมากๆนะครับทุกการสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงการกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์รวมถึงกดกระดิ่งรู้ก่อนและการพูดชื่อเราในทุกช่องทางจ้าหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนพวกเรานะครับนั่นก็คือการซื้อของ Shopee ผ่านลิงก์ของ PakheChannel นะครับแล้วก็สามารถซื้อของผ่านร้าน Reply Shop ได้นะจ๊ะตอนนี้ก็คือมีสินค้าเป็นน้ำผึ้งป่าเดือน 5 จ้า นะครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคนรวมถึงแบบว่าเพื่อนๆของเราทุกคนที่เคยมีมาโดยตลอดนะจ๊ะวันนี้พวกเรา3คนคงต้องลากันแล้วนะจ๊ะเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์เรื่องอะไรแบบไหนยังไงติดตามกันนะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
อ่า